เบิร์ดเราต้องเร่งหน่อยนะ เบิร์ดเราต้องเร่งทำประตูนะ นายรู้เปล่า คือตอนนี้ห้องนี้มันอาหารเป็นพิษเต็มไปหมดเลยเบิร์ด ตอนนี้มีม้าอาหารเป็นพิษเบิร์ดเร่งเข้า อืม เบิร์ดจะตาย พับเรียบร้อย โอ้มีสิทธิ์ได้เข้าด้วยเหรอเนี่ย อืม ดีนะเนี่ย อืม อย่าบอกนะว่า Oh no Oh no Oh no อือหือถือว่าพลาดนะครับเนี่ย ไปเราไปวิจัยนี่ต่อ ซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ อืม อืมถ้าฐานหินตรงนี้เต็มเลยนะ เอาจริงถ้าเกิดใช้นี่ใช้ได้เลยนะนะ อย่ารบกวนช่วยเก็บกวาดหน่อยเถอะ อืม คุณผู้ชมว่ามันมันไหวปะ ผมจะลากไฟอย่างนี้เลย โอ้นะปั๊บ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  แล้วก็ยิงเดี๋ยวยิงยาวมาเลย เอ้า เอ้าไฟผมหายอ่ะ เอ้า เอ้า โอ้ เอาเดี๋ยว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  ยกเลิกอันนี้ก่อน ไฟมา ปุ๊บ มานี่ มานี่ ผมควรเอาห้องนี้ดีไหม อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย อืม อือ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลำดับความสำคัญนะพวกนายจะต้อง ทำตรงนี้ ตรงนี้ งานง่ายๆพวกนายคงทำได้สินะ มันดึกอะมันดึกอะ คุณผู้ชมมีใครเข้าใจผมไหมมันดึกอะ อันนี้ยกเลิก อันนี้รื้อถอน เราซัดบันไดลงมาป๊าบ ทำไมมันดึกอะ อ่าฮะ อืม ดึกเหรอ ดึกเหรอ นี่นะนี่นะ ยกเลิกอันนี้ด้วยแล้วก็ยกเลิกอันนี้ด้วยแล้วก็ สร้างอันนี้แทน ผมว่าวันนี้ไหว อืมเสียดายตรงที่ต้นไม้เรา ไม่น่าไปกดเล่นเลยครับ อย่างเฟลอะ ที่ห้องครัวมีปะ อืมโรงอาหาร โรงอาหารเรายังไม่มีนะ เรือนกระจกโรงไฟฟ้า โรงพยาบาลมีแล้ว อืมโถงอาหารขนาดใหญ่ โรงอาหาร โรงนอน ห้องนอน ห้องน้ำประปา ห้องส้วม อืม เอาท่านี้ก่อน อุ้ย วิจัยเหรอ โอ้โห มาแล้ว มาแล้ว ทำอะไรได้อะ อยากรู้จัง อยากรู้จังว่าทำอะไรได้อะ เทสเลย เสริมขวัญกำลังใจ มาแน่ห้องกินข้าวอ่ะ อยากทำให้นะ แต่ไม่รู้จะไปทำตรงไหนละ เต็มละ ระบบแก๊ส วาล์วแก๊สไม่เอา วาล์วของเหลว ยังไม่ใช้ กระเบื้องระบายอากาศ อืม น่าสนใจ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาซูเปอร์คอมพิวเตอร์ก่อน เพราะว่าผมอยากได้ที่ทำอาหาร อืม เร่งมือเข้าทุกคน เร่งมือเข้าใกล้แล้ว งานของพวกเราใกล้จะดีขึ้นแล้ว ผมว่าถ่านหินเดี๋ยวสักวันมันต้องหมดไปแน่เลย ผมจะทำเป็นเครื่องห้องปั่นอย่างเงี้ย อีกอะ แต่ก็แบบ แต่ก็คิดว่ามันน่าจะ อ๋อ กำลังรอการจะส่ง อืม ท่อเราก็ยังไม่ได้ใช้ อันนี้ก็ดีขึ้นนะ ออกซิเจนก็เริ่ม เริ่มหายแล้ว มีท่ออยู่ไหม ไม่มีแล้ว อืม อันนี้เป็นระบบนี้เป็นระบบฝั่งนี้ อันนี้ระบบฝั่งนี้ โอเค ถือว่าดีขึ้น เฮ้ย เราลองทำปั๊มน้ำมะเนี่ย อืม ทำยังไงดี ยากจัง อ่า ผมว่าตรงนี้เหรอ ผมว่าตรงนี้ ตรงนี้แล้วกัน หรือตรงนี้เลยใกล้ดิ ตึ๊บ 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 สะพานข้าม ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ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  นี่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  มันจะดึกทำไมอ่ะ อ่าฮะ แล้วเราก็เอาเครื่องสูบของเหลวไปติดตรงนี้ แล้วเราก็เอาไปเชื่อมโอ้โหอย่างคมอะครับ อืม แล้วก็จะมีที่ดูดของเหลวส่วนตรงนี้เดี๋ยวเราจะ เจาะแล้วก็มาดูดตรงนี้ โอ้น่าสนใจนะเนี่ย ถ้าเกิดเราทำบันไดลงไปแล้วก็ ปุ๊บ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  ใช่ไหมแล้วก็ขุด นี่ นี่ เราก็เอา ที่ดูดไปติดตรงนี้ นี่ เราซัดท่อเลย ป๊าบอุ้ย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  ยกเลิกก่อนยกเลิกก่อน คิดก่อนนะ ซัดท่อป๊าบ นี่แน่ เต็มปริบวมเปล่ง ต้องใช้สายไฟด้วยนี่หว่า โอ้โหลดแน่เลยอะ นี่แล้วกัน ตามมาตามมา เอ้า แร่หมดแล้ว กำลังมันเลย เอาเท่านี้ก่อนนะครับ มันจะมีท่อ ท่อเก่าอยู่ ท่ออากาศเดี๋ยวรื้อออกให้หมดเลย ไม่มีประโยชน์ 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 ไม่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์ <laughs> ทำทำไมก็ไม่รู้ แต่อันนี้ยังไม่ไม่รื้อนะครับเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อใช้ อืมรอต้นมีโตนะครับมันจะ perfect ตอนนี้คือแถบเนี้ยหายใจไม่ได้เลยเพราะว่าออกซิเจนไม่มีเลย เนี่ย นี่ก็พอมีนะครับอันนี้ หายใจได้ แก๊สหายใจออกซิเจน เจ็ดห้าเก้าเหรอ มันก็พอได้แต่ถ้าเกิดเรามาตรงเนี้ย อุณหภูมิหกสิบห้าองศาเหรอแล้วเนี่ย ยี่สิบสององศาทำยังไงให้น้ำมันเย็นนะ คือถ้าเกิดว่าเรา ได้น้ำจากตรงนี้มาใช้อะมันจะเป็นน้ำแบบ unlimited เลยใช่ไหม กำหนดการปกติเวลาพักผ่อน อืม อันนี้ยังไม่ต้องทำนะ แชมป์ลม ลำดับงานอันนี้ก็ยังไม่ต้องทำก็ได้มั้ง เรื่องนี้ เอาเครื่องบนก่อน อืม อืมมาถึงวันที่ยี่สิบสามแล้ว ขอพอสักหน่อยนะอยากเห็นผลลัพธ์ วิจัยเราใกล้จะได้ งานวิจัยขั้นสูง ซูเปอร์คอมพิวเตอร์อันนี้ความสามารถในการวิจัยขั้นสูงทำให้สะสมแต้มวิจัยสูงได้ซึ่งปลดล็อกวิทยาการระดับสูงอันนี้อะไร คืนแต้มทักษะของสารพันไว้เพื่อมอบหมายทักษะใหม่ โอ้ อืม แบตเตอรี่ มันหายใจไม่ได้อะ มันหายใจได้ก็คงจะดี มา แต่มันหายใจไม่ได้ทุกคนเรียกมือหน่อยเรียกมือหน่อย อันนี้เราจะหยุดแค่นี้แล้วเราก็จะขึ้นตรงนี้สลามทำให้ปอดติดเชื้อต้องใส่ชุดสูทหมดแล้ว อุ้ย เอ้าทำไมมันไม่เพียงพอล่ะ เอ้า ทำไมงั้นน่ะ ทำไมไม่มีใครมาส่งออกซิเจนเลย อืม ปุ๋ง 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 ใกล้แล้ว วิจัยอะไรอยู่ ยี่สิบ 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 ซุปเปอร์ ซุปเปอร์ คอมพิวเตอร์ ซุปเปอร์ คอมพิวเตอร์ ยา แร่โลหะเหรอ โอ้โห ยากและต้องขุดกันนะ อืม ออกซิเจนไม่เพียงพอ อย่างนี้เหรอ ต้องเก็บน้ำนะ ต้องเก็บน้ำนะ เก็บน้ำก่อน เก็บยังไง เก็บยังไง ของเหลวมากเกินไปเหรอ ร่วมด้วยช่วยกันขุดครับ อันนี้มีอะไรบ้างเนี่ย อืม ทรัพยากรมาละ ฟุบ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  อืม เกษตรกรเริ่มมา ซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ เต็ม ห้องเต็ม เราต้องยกเลิกแล้วล่ะ เอาซุปเปอร์คอมพิวเตอร์มาตั้งก่อนนะ ซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ อ่ะ นี่ไหน นี่ไหน เต่าอะไรเนี่ย อ๋อ ทักษะ นิโคล่า ไป อืม สวมชุดเหรอ ไป จัดระเบียบ งานประปา อ่ะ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  เริ่มแล้ว เดี๋ยวปิ้งย่างมา เลนนะต้องมาปิ้งย่างอะละ สรุปผลหน่อยสิ โอเค กดไปงั้นแหละ ไปดูล็อก ออกซิเจนไม่พอ อ๋อ กำลังเริ่มใจเย็นๆอืม งานวิจัยซูเปอร์มาแล้ว ต่อไปเราจะไปตู้เย็นกันดีกว่า ใช่ไหม อืม สถานีแปลงเพาะปลูก อืม วันนี้อากาศแบบแย่เลย ขาดสถานีวิจัย อืม ปุ๊บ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 ไข่ลูกแฮช ไข่ลูกแฮช แฮชจะขับถ่ายถ่านหินออกมาเป็นของเสียในรูปแบบของแข็ง โอ้โห ใช้กับดัก อืม นี่ไง เราต้องจับมันมาไว้ที่ที่หนึ่งนะเนี่ย เราไปดูระบบไฟฟ้าสิ ไปถึงนี่แล้วเหรอ ใกล้แล้วทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อย อืม ที่ตอกไข่ ผมว่าเอาไปเลี้ยงดีกว่า ผมจะเอาอากาศออกซิเจนเสียอย่างเงี้ยออกยังไงอะเราไปดูเชื้อโรคสิ เชื้อโรค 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 อือหือทำไมในนี้มันเต็มเลยล่ะ หิน ดินทรายแร่ อือหือผมรอลุ้นอยู่ไอ้เครื่องปั๊มน้ำผมเนี่ย มันจะไหวไหมเนี่ย เร่งมือหน่อย เร่งมืออีก จะเอาห้องเนี้ยสูบน้ำออกแล้วเอาไปใช้ ขาดออกซิเจน ผมมาเลิกก่อนไหม ยกเลิกก่อน สูบน้ำออกก่อน แย่แย่ เอางี้แล้วกัน อืม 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 เร่งมือเข้า ออกซิเจนไม่พอ นี่อะไรอ่ะ นี่ไง อาณานิคมขาดทักษะการวิจัยขั้นสูง เอ้าทำไมอ่ะ ใครวิจัย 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 วิจัย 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 ปิ้งย่าง วิจัย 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 ไม่มีเลย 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 ผมให้ใครวิจัยอยู่เนี่ย อืม มีเครื่องแต่ไม่มีใครใช้ แล้วใครเป็นคนทำงานวิจัยอะ ลำดับความสำคัญ วิจัย ไม่มีใครมีเลย ถึงว่าทำไมวิจัยช้าจัง ยกเลิกก่อน ยกเลิกก่อน อืม สิบคน ความเครียดมีแฟรงกี้เครียดอยู่คนเดียว เชื้อโรค เลล่าป่วย ไม่มีใครป่วย อาหาร อาหารดีอยู่ ทุกอย่างผ่อนคลาย เอ้า แล้วอาหารมันไปอยู่ไหนหมดอ่ะ สารอินทรีย์แร่โลหะ มาแล้ววิจัยของผม นี่ไง พิมพ์มาเดี๋ยวนี้ นายมาถูกช่วง ทักษะ อืม นายมีหน้าที่แค่วิจัยเท่านั้น เราก็ไม่ต้องหาห้องนอนให้นาย ห้องนอนเหรอ ตอนนี้เราไม่มีห้องนอนอ่ะ นายไปนอนที่ ทำไมเครื่องมันไม่ทำงานล่ะ อืม ลำดับงานก่อน ห้าพอประตูเนี่ย อืม นายต้องมีห้องนะ นี่ไง ตื่นขึ้นมาเพื่อวิจัยเลย เราเชื่ออย่างนั้น เตียงมาใช้ละสอง หนึ่งสอง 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 ตื่นขึ้นมาเพื่อการวิจัย โห ใจร้ายมาก ที่นอน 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 เฮ้ย อย่าล็อกดี อย่าล็อกดี ที่นอนหายไปไหนอะ อ๋อ เก็บเกี่ยวนะครับ เก็บเกี่ยวนะครับ ไม่นะ ด่วนเลย ใครสร้าง เบิร์ด เบิร์ดด่วนเลย เร็ว เร็ว เบิร์ดตาย เบิร์ดออกมาก่อน เบิร์ดจะตาย เร็ว เบิร์ดล่ะ โอ้โห น้ำเสีย เบิร์ดเร็ว ไม่ใช่คำว่าเช็ดถูได้ไหม เบิร์ดซ่อม อ่า แย่แล้ว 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 อืม ด่วนเลย ด่วนเลย